สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีฝั่งนอร์เวย์ตอนเช้าค่ะ บ่ายๆ เอ้ย เช้าที่ประเทศไทย ตอนนี้ 2 โมงแล้วค่ะ ฝนตก ตอนนี้มีฝนตกปรอยๆ อากาศหนาว เดินทางไปโรงเรียนกันค่ะ เดินก็น่าจะประมาณสัก 10 นาที นั่งรถประจำทาง 10 นาที แล้วก็เดินก็ประมาณ 10 นาที ที่นี่เดินผ่านค่ายทหารค่ะ พิพิธภัณฑ์ค่ายทหาร ข้างในจะมีอุปกรณ์การรบทุกอย่าง ส่วนมากจะพาเด็กๆมาชมกัน เพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ ดำๆนี่เรือดำน้ำค่ะ เห็นไหมคะ ลายเรือดำน้ำ โอ้ อากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน ลมเย็น อากาศหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทางประเทศไทยเราด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพ ช่วงนี้ฝนน่าจะตกทั้งอาทิตย์ ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์ น่าจะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่โฮเทลนะคะ โรงเรียนของเรา สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน <laughs> เจอกันหลังเลิกเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ